สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่channel ของผมครับ วันนี้ผมจะสอนการล้างจมูกครับขั้นแรกก็คือพวกเราเอาออกมาแล้วก็เอาตัวสีเขียวออกมาครับ และต่อไปคือการเจาะรูต้องหมุนให้แน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยครับ เพื่อจะเจาะรูครับ และตอนนี้ก็หมุนออกครับ แล้วมันก็เจาะแล้วครับ แล้วก็เทใส่ถ้วยของตัวเองครับ แบบระวังระวังครับ
เค้กหมดเลยเหรอก็กลัวหมดอ่ะ
ไม่ต้อง
พร้อมยังครับ
แล้วต่อไปก็จะมาล้างจมูกครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการล้างจมูกให้ครับ
ว่าครับ ขอไซลิงแม่ไปหยิบไซลิงมา
สลิง
ตาพี่ไอครับเป็นคนถือใช่ไหม
ใช่ครับ
โนโอเตรียมตัวครับโนมานั่งนี้ เดี๋ยวให้พี่ไอเขาถ่ายให้โนโอหน่อย
ใช่
โนจะเป็นคนล้างจมูกไหมครับ
อันนี้คือแหวนโอเคไหม
โอเค
ไม่ใช่แบบนี้โอเคไหม
โอเคอ่ะถือครับ
โอเคว่าไม่อะไร
นี่แหวนอ่ะถือเลย โอเคครับมาเราจะล้าง
ผมมีน้องผมด้วยครับ
ครับ ยายเอาไงครับให้คุณแม่ทำไงครับ
ทำเหมือนเดิมทำเหมือนน้องของเราครับ
เอียงคอ ก้มหน้าอ้าปากกั้นหายใจหนึ่งสองสามกั้นหายใจกด โอ้โห
แล้วก็ให้มัน 10 ml แต่ว่าถ้าโตแล้วก็ 15 ครับ แล้วก็ต้องหาถ้วยอีกอันนึงใหญ่ ๆ เพื่อจะมากดที่ล้างจมูก แล้วก็ต้องหาจุกเพื่อจะกั้นหายใจ
ทั้งหมด
ด้วยครับ แล้วค่อยกดแล้วต้องมาพ่นใส่ ใน
นะครับ เอาถือก่อน
ถ้วยครับ
เอาด้านเดิมก่อนนะครับ
หยิบถ้วยอะไรก็ได้ที่มันใหญ่
เอียงคอ
ๆ ครับ
ก้มหน้าอ้าปากกั้นหายใจหนึ่งสอง
ข้างละหนึ่งครั้งหรือว่าข้างละสองครั้งก็ได้ครับ
หนึ่งสองสามกั้นหายใจกด
แล้วก็ต้องก้มหน้า
แบบไหนครับ
ที่ถังที่ต้องมาทำ
นะครับ ฟึด
ล้างจมูกครับ
ขออีกทีนะครับด้านเดิมแล้วนะโอ้
เพราะว่าน้องผม ใช้ข้างละ บางครั้งสามครั้งบางข้างสองครั้ง
หนึ่ง สอง
แต่ว่าบางครั้งข้างละสองครั้ง บางครั้งข้างละหนึ่งครั้งครับ
โอเค โอเคแล้วด้านนี้ โอเคครับฟืดฟืดฟืดโอเคเปลี่ยนด้านนะ ขอยังครับพี่ไอ
เอ่ม เดี๋ยวต้องรอเป็นเมล
โอเคเอียงคอก้มหน้าอ้าปากกั้นหายใจหนึ่งสองสามกั้นหายใจคุณแม่กด โอเค
และต้องนับด้วยครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนถ้า ไม่นับแล้วเดี๋ยวจะกั้นหายใจไม่ถูกครับ
ครับมาเอียงคอครับเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไม่เป็นแดงกำกำคืออะไร
ครั้งสุดท้าย
ก้มหน้าอ้าปากกั้นหายใจ
อันนี้น้องผมกำลังทำครับเดี๋ยวผมก็จะทำด้วยครับ
หนึ่งสองสามกั้นหายใจกด โอเค อ่ะมาขอบคุณครับ
แล้วภาพวาดอันนี้ ไปหา แล้วขอให้เรียนทุกอย่าง
อันนี้คืออีเมลเหรอ
ไม่วันนี้ครับ
แม่อยู่ในนี้เหรอ
และโอ๊ต อันวิดีโอต่อไปแล้วคลิกที่หน้าของน้องผมนะครับ ดูเผื่อถ้าจะมาดูใหม่ครับ